แจ้งเกิดครับ วันที่ยี่สิบ หก ครับเบิ้ง แจ้งเกิดเดี๋ยวจากชีวิตนี่ สีดำสี่สีขาวหก ทายาทเอเอ็กครับแม่เป็น ของอาจารย์บวรครับ ขุนแผน ธิดาเทพครับแม่เป็นสายสามเอียวครับ เป็นสามเอียว นะขุนแผนนี่เป็นไก่ตัวที่พี่เอียวเคย ประกาศหาครูตีเอ็มครับ แต่บ่ได้ครูครับอาจารย์บวรก็เลยเอามา ครับ ปลาหวายปลาก่อยพัฒนาครับผมเนี่ย นะครับรอลุ้นกันครับในชุด ชุดนี้ของแม่กามินนี่รู้สึกจะ ในชุดที่สอง ชุดแรกก็ได้อยู่ประมาณเดือน นะครับชุดนี้ก็น้องก็ออก อันนี้แม่มือปืนนะครับมือปืน มือปืนทำงานนั่งกับจะร่างสีไข่อีกแล้วนะครับ เสียยังเลี้ยงผู้หลายนะ สิบนะครับของในสิบ ครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้าครับ โอ้ยี่สิบหกขอโทษครับ แม่ฝาผสมครับ ของลูกค้า ทางอำเภอน้ำพองครับ โอ้ชุดนี้ได้ทั้งหมด สิบ สิบตัวครับ ดู ตัวผู้น่าจะเยอะหนึ่งสองสาม สี่ เดี๋ยวนะนับไม่นับไม่กันนะสาม สี่ เอ้า เนาะ สาม สี่ห้า ตัวผู้น่าจะประมาณห้าตัวครับ รอติดกี่ปีครับ จัดส่งครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเสาร์วันอาทิตย์ครับผม อาทิตย์ที่ยี่สิบหกครับอ่าอัปเดต แม่ฟางผสมครับของพี่วัฒนาครับลูกไก่สมบูรณ์แข็งแรงครับ ดูแม่ลบก่อนด้วย รอติดกิบครับ รอทำประวัติจัดส่งสัปดาห์หน้าครับ